ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยนะครับวันนี้เกม Minecraft นั่นเองนะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะครับหลายแนวเลยนะครับมีทั้งแนว Survival นะครับแล้วก็ MMO นะครับแล้วก็ Skyblock นะครับแล้วก็ต่างๆอีกมากมายนะครับโอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเปิดมาแบบว่าโคตรนานแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะภายในเซิร์ฟนะครับมีคนอยู่ประมาณ47 คนนะครับตอนแรกพี่เห็นมีประมาณ50 กว่าคนนะครับโอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชั่น 1.15.2 เท่านั้นนะครับโอเคนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจเซิร์ฟนี้นะครับข้อมูลก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ IP แล้วก็แฟนเพจนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของทางเซิร์ฟด้วยนั่นเองนะครับฝากด้วยกันนะฮะโอเคครับแล้วก็ทำการกดเข้าเซิร์ฟเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการเดี๋ยวขอล็อกอินก่อนแล้วกันนะ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับโอเคพอเราเข้ามานะครับเราก็จะมาอยู่ที่ล็อบบี้เลยนะครับล็อบบี้ก็คือตรงนี้นะครับโอเคข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับเช่น ถ้าเลือกเซิร์ฟไม่ได้นะครับกรุณาพิมพ์ MC นะครับ MC CPF นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะสามารถมาอ่านได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีอะไรเนี่ยติดต่อแอดมินได้ที่เพจเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วก็จะได้อันนี้มานะครับแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ เซิร์ฟนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเซิร์ฟหลักนะครับเป็นเซิร์ฟแนว MMO RPG นะครับก็สร้างบ้านสายฟาร์มนะครับต่างๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เข้าได้เฉพาะเวอร์ชัน 1.15.2 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาอันที่2นะครับเป็น Skyblock นะครับเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดนะครับบนเกาะลอยฟ้านะฮะตายของไม่ตกนะครับคนเล่นเยอะนะครับโอเคระบบหลักๆเขาก็มีบอกเหมือนกันนะครับต่อไปอันที่3นะครับก็จะเป็น Survival นะครับตายของตกนะครับตายของตกนะฮะ นี่แล้วก็ระบบหลักๆนะฮะตายของตก Protect นะครับไม่มีของแจกฟรีนะครับล็อกกล่องด้วยป้ายนะครับระบบเศรษฐกิจขายของซื้อของแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับ โอเคตามนี้นะแล้วก็ต่อไปอันที่4นะครับเป็นเซิร์ฟแนว เอาชีวิตรอดในถ้ำนะครับ เอ๊ะในถ้ำเป็นยังไงวะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ โอเค เราลองเข้าอันแรกก่อนดีไหม โอเคครับดูเหมือนว่าอันแรกนะครับ เขาปิดปรับปรุงอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่ Skyblock ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้พี่ก็วาร์ปมาแล้วนะครับโอ้ของเริ่มต้นนะฮะมีมาให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ว้าวอันนี้คือโลก Skyblock นะครับ โอเคแล้วก็สามารถไป สร้างบ้านลอยฟ้าได้นะครับไปแบบเริ่มต้นนะครับไม่รู้ว่าต้องพิมพ์อะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้นะครับในโลก Skyblock นะครับก็มีคนอยู่เหมือนกันนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีจุดต่างๆนะครับให้เดินสำรวจนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับซื้อขายของได้ที่นี่เลยนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เราได้มานะฮะโอเคแล้วก็ทำการเปิดอ่านดูนะครับ โอเคไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยใบแลกหิน protect ขนาด 20 คูณ 20 นะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราทำการวาร์ปกลับไปที่ล็อบบี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูที่เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ครับเราก็กลับมาอยู่ที่ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วก็ทำการคลิกขวาใหม่นะครับเมื่อกี้เราไปที่โลก Skyblock มาใช่ไหมต่อไปนะครับก็จะเป็นโลก Survival นะครับตายของตกนะครับ โอเคแล้วก็วาร์ปมาเรียบร้อยแล้วนะเอ้าทำไมมันเหมือนกับอันนั้นเลยอะนะฮะโอเค map ก็อาจจะอันเดียวกันหรือเปล่านะครับก็น่าจะใช่นะฮะ โอเค map อันเดียวกันนะครับแต่ แตกต่างกันเยอะเลยนะครับตรงนี้มี โซนตลาดของเซิร์ฟเวอร์นะครับอุ้ยเอฟเฟกต์อะไรด้วยเมื่อกี้เห็นมีคนแวบๆนะครับอันนี้เขาบอกว่ารับซื้อผักนะครับ อ๋อนี่ไงนะครับรับซื้อนะครับโอเคก็เอาของมาขายนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีขายอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะฮะพวกบล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขายแร่นะครับแล้วก็ตลาดโลกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงนะฮะโอ้ยมีสัตว์เลี้ยงขายด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีรับซื้อเนื้อนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับโลก Survival นะครับ อย่างที่บอกนะครับตอนแรกเขาบอกมาว่าจะไม่มีของฟรีให้นะครับ โอเคแต่นี่ก็คือแบบเป็นของเริ่มต้นมั้งนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะข้างหน้ามันบอกว่าคำสั่งเกี่ยวกับกิลนะ guild war นะครับ โอเค อ๋อนี่ไงคำสั่งพันธมิตรกิลนะครับ โอเคก็สามารถอ่านได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการกลับไปที่ล็อบบี้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราไปอีกโลกหนึ่งละกันเนาะ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ล็อบบี้อีกหนึ่งรอบแล้วนะครับโอเคครับเมื่อกี้เราไปที่โลก Skyblock แล้วก็โลก Survival มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันแรกนะครับเห็นแอดมินบอกว่าปิดปรับปรุงอยู่นะครับโอเคแล้วก็เข้าอันสุดท้ายเลยนะฮะเป็นเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดในถ้ำนะครับ ปึ๊บมาโอเคแล้วก็วาร์ปมาแล้วนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาเดินสำรวจกันนะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะฮะตรงนี้คืออะไรเนี่ยSurvival นะครับโอเคไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ซ่อมของและอัปเกรดอาวุธได้ที่นี่เลยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเก็บของไว้ด้านบนก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามคลิกขวาไม่งั้นของหายห้ามคลิกนะเว้ย นะครับไม่งั้นของหายแน่ๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ จะเป็นอะไรเนี่ยแมปเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นคำสั่งเกี่ยวกับกิลเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีซื้อของเติมยศโปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็อัปเกรดของเติมได้ด้วยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็เดินเข้าไปข้างในกันนะครับไปดูกัน โอเค spawn ก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้มีเว็บเติมเงินแล้วก็ซื้อของด้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเคตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย Donate Shop เหรอคลิกขวาดูดิ โอเคก็จะมีอาวุธนะครับเต็มเลยแล้วก็ด้านนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะเอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นอะไรวะเนี่ย โอเคนี่นะครับนี่เป็นธนูนะฮะ โอเคเหมือนมีชั้นล่างด้วยนะโอเคชั้นล่างไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ warp อยู่ไหนอะ ตอนนี้พี่ไม่เห็น warp เลยตรงนี้คืออะไรเนี่ย กิจกรรมตกปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎนะฮะมีกฎให้อ่านด้วยนะครับ โอเค อันนี้มีสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคต่อไปนะครับ วิธีการสร้างถ้ำนะครับนี่ไงครับตรงนี้เขาก็มีบอกเหมือนกันนะนี่เลยวิธีการเล่นนะครับแล้วก็เดินขึ้นมานะฮะแล้วก็มาอ่านตรงนี้นะครับพิมพ์ทับ CB นะครับสร้างถ้ำนะ CB Go ไปถ้ำนะครับ ประมาณนี้เลยนะเก็บของใส่หีบให้หมดก่อนที่จะพิมพ์สร้างถ้ำไม่งั้นของหายนะครับ ใส่หีบไหนอ่ะหีบอันนี้หรอโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการ ใส่ชุดไว้ก่อนนะครับเมื่อกี้มันบอกว่าให้ใส่ของไว้ในหีบนะฮะหีบ Ender หรือเปล่านะฮะหรือว่าหีบอะไรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราเก็บของเสร็จแล้วแล้วก็พิมพ์ทับ CB ได้เลย โอเคพอเราพิมพ์แล้วมันก็จะขึ้นมาอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้ว่ากดอันไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะกดอันแรกเลยแล้วกันนะครับ โอเคมาแล้วนะฮะโอ้โหนี่เป็นถ้ำใช่ไหมเนี่ยโอ้โอเคเมื่อกี้เราเก็บของไว้ในหีบ Ender นะครับอ๋อ แล้วไม่เก็บของยังไงอ่ะ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็จะมีวัวมาให้1ตัวมีต้นไม้มีกล่องนะครับแล้วก็มีท็อตแล้วก็ข้างในของประมาณนี้เลยนะครับ โอ้เก็บ ก็ประมาณนี้นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบแนวแบบนี้นะฮะ โอเคครับก็เป็นภาพสับเซิร์ฟแนวแบบนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคนเล่นก็เยอะมากเลยนะฮะแล้วก็มีระบบมากมายจริงๆนะครับรอให้คุณผู้ชมนะฮะเข้ามาทดสอบกันนั่นเองนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยหากใครสนใจนะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อพลาดสิ่งใหม่จากช่อง RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยกับหน้าตามดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก